ไปที่สายคุณทนงกันต่อนะคะปรึกษาแทนน้องชายกรณีการกู้เงินธนาคารแล้วก็มีการฟ้องร้องยึดบ้านขายทอดตลาดนะคะสวัสดีค่ะคุณทนงคะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ น้องชายไปกู้เงินแบงก์
พอดี โทษทีครับโทษทีครับพอดีผมเลยโทรเรียนสายกับทนายท่านทนายเกิดผลทีแล้วครับเมื่อตอนบ่ายนี่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
พอดีท่านทนายเกิดผลก็เลยบอกว่ามัน
จำได้ไหมคะ
จำได้จำได้
ต้องใช้ห
<laughs> ค่ะ
นี้ปกติเลยครับต้องใช้หนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ก็เลย
คือกรณีนี้
รู้เรื่องแล้วครับ
กรณีน้องชายของคุณทนงเนี่ยไปเป็นหนี้นะครับไปเป็นหนี้แล้วธนาคารยึดนะครับ
ครับ
ค่ะ
และมีการขายทอดตลาดนะ
ครับ
อ่า
ครับทีนี้ทางคุณทนงเขาก็อยากถามว่า จะทำยังไงไม่ให้มีการขายทอดตลาด
อืม
มันก็ทำได้วิธีเดียวคือต้องไปคุยและใช้หนี้นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าจะคุยก็ต้อง คุยแต่เนิ่นๆน่ะตอนนี้มันขายทอดตลาดไปรอบที่สองรอบที่สามแล้วมันคุยยากแล้วครับ
อ๋อค่ะประกาศขายไปหลายรอบแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเจรจา ค่อนข้างจะยากนะครับเว้นแต่ว่าจะมีเงินสักจำนวนหนึ่งไปชดใช้หนี้เขาให้เป็นที่พอใจแล้วเขาก็ถอนบังคับคดีให้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม คือปกติเวลาขายทอดตลาดเนี่ยมันราคามันก็ต่ำใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ครับ
ทีนี้มันก็อาจจะมีวิธีถ้าเราอยากจะได้บ้านนี้อยู่ต่อเราก็ต้องหาเงิน
ครับ
ไปประมูลซื้อ
แต่เท่าที่ฟังเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องเงินนั่นแหละครับ
ครับเขาประมูลขึ้นด้วยครับ
<laughs> ค่ะ
ครับมีปัญหาเรื่องเงินนั่นแหละก็เลยต้องอาศัยคนอื่นเขาไปสู้ราคา
อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นเรื่องก็ตอบยากนะเพราะว่ามันมีคนอื่นเข้าไปแข่งขันกันจำนวนมากเพราะฉะนั้นใครให้ราคาสูงสุดก็ต้องเป็นของคนนั้น
อืม ค่ะ
และอาจจะไม่ใช่เราก็ได้ที่เราให้ราคาสูงสุด
อืมค่ะนะ
นะครับ
ครับ
อืมเนี่ยแหละค่ะปัญหานะอ๋อให้กำลังใจนะคะ
ครับผมครับ ครับผมครับครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ